สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พูดถึงการ Clone โปรเจกต์ลงมาจาก GitHub นะครับอ่า เป็นโปรเจกต์ Laravel นะฮะอ่าตอนนี้ผมมีโปรเจกต์อยู่ที่นี่นะฮะเป็น Account ผมนะฮะ ชื่อ I am Summit Dev แล้วก็โปรเจกต์ Laravel Blog Online Class นี้ครับ เดี๋ยวจะแนะนำขั้นตอนว่าเอ๊ะถ้าเราเอาโปรเจกต์ตัวนี้ลงมาในเครื่องเรานะฮะ เราจะต้องตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ มันถึงจะสามารถ ใช้งานได้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปที่ โปรเจกต์ที่เราต้องการโคลนลงมาจาก GitHub นะครับ ตัวอย่างคือโปรเจกต์นี้แล้วกันนะครับ ก็ไปที่เมนู Clone นะครับ Copy ตัว Git นะฮะ ยู อาร์ แอล ตรงนี้มานะครับ เป็นตัวที่เราใช้ในการโคลนนะครับ ก็ตรงนี้คัดลอกเสร็จแล้วก็กลับมาที่ตัว ไดรฟ์ C XAMPP ของเรานะ ก็ htdocs นะฮะ เราต้องโคลนใส่ไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าเป็น อ่า Laravel นะฮะ เราก็ต้องรันผ่านตัว php นะครับ ก็ผมจะเปิดคลิกขวาที่ว่างๆขึ้นมานะครับ แล้วจะเปิดผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Git Bash here อันนี้เราต้องลงซอฟต์แวร์ Git ไว้ในเครื่องด้วยนะครับ จะได้สะดวกนะครับ จริงๆโคลนผ่านตัวอื่นก็ได้นะ แต่ผมแนะนำตัวนี้จะง่ายดี อ่าเลือกที่ Git Bash here นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ command ว่า git นะครับอ่า git clone นะครับ แล้วก็วางตัว อ่า ยู อาร์ แอล ของตัวโปรเจกต์ที่อยู่บน GitHub ลงมานะครับ Enter นะครับ โคลนลงมา ใช้เวลาโคลนแป๊บเดียวนะครับ พอโคลนเสร็จก็จะสังเกตว่ามีโปรเจกต์ Laravel Blog Online Class อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ เราก็จะต้องทำกระบวนการต่อไปคือต้องการ ซี ดี เข้าไปในโปรเจกต์นี้ Laravel Blog นะฮะ Online Class นะครับ ซี ดี เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ว่าอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ จากนั้นนะฮะสิ่งที่ต้องทำอันต่อมาก็คือเราจะต้องทำการ set up เจ้าตัว vendor นะฮะซึ่งเป็นพวก library หรือเครื่องมือต่างๆของตัว Laravel นะครับ ก็จะติดตั้งผ่านตัว Composer นะฮะ Composer นะครับ ผมก็จะใช้ command นะฮะเดี๋ยวพอผม set up นะฮะจะมีโฟลเดอร์ vendor ขึ้นมาในนี้ ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ เราก็จะ ใช้ command ที่ชื่อว่า composer นะฮะ install เลยครับผม แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งครับ มันก็จะเริ่มติดตั้งพวก package นะ library ต่างๆนะครับ ที่ Laravel ต้องการใช้งานนะครับ สร้างขึ้นมาในโฟลเดอร์ที่ชื่อ vendor อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมเจอโฟลเดอร์ vendor ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ vendor นะครับ มันกำลังทำการ set up เข้ามาอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็จะเต็มไปด้วย library ต่างๆ ในโฟลเดอร์ vendor อันนี้นะครับ อ่ารอตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาว่ากัน โอเคครับ อันนี้คือหลังจากที่เราโคลนโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมานะฮะว่า successfully นะฮะ มีการโคลนลงมาเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่าในโฟลเดอร์ vendor ก็จะเต็มไปด้วย library ต่างๆนะครับ แล้วก็กลับมาดูข้างนอกนะครับ เราก็จะเจอ เจอไฟล์ต่างๆนะครับ ครบถ้วนนะฮะแต่นะฮะตอนนี้ถ้าเราลองเรียกใช้งานนะฮะลองรันโปรเจกต์นี้ดู มันยังไม่ได้นะฮะ ผมลองเข้า localhost นะฮะ แล้วก็ slash laravel นะฮะ blog นะครับ online class class นะครับเนี่ยเห็นแล้วจะจะเข้ามาแล้วก็จะเจอพวกตัวโครงสร้าง Laravel ตรงนี้นะครับ เรากดไปที่โฟลเดอร์ public มันจะ ห้าร้อย server error นะครับ ห้าร้อย server error นะครับ ตัวนี้แปลว่าตัว Laravel นะครับ ยังไม่เจอไฟล์ config ของมันนะครับ ซึ่งผมเคยเล่าไว้ในคลาสว่า Laravel เนี่ยจะมีไฟล์ config ที่ชื่อว่า .env นะฮะ ตอนนี้ .env มันยังไม่มีใช่ไหมฮะ มันจะเป็น .env example นะฮะ ตัว env ปกติมันจะไม่ได้เอาขึ้นไปไว้บน github นะครับ เพราะว่ามันมีไฟล์พวกการตั้งค่า มี sensitive data พวก user password อยู่ในนั้นนะครับ เราก็จะมีการ ignore มัน ก็คือไม่เอาขึ้นไปบน Git เวลาคุณ Clone ลงมาเนี่ยคุณจะไม่ได้ .env แต่จะมีแค่ .env example นะครับ เราต้องทำการ copy หรือว่าสำเนาตัว env example เนี่ย เอามาเป็น .env อีกทีหนึ่งครับ พูดง่ายๆคือต้อง copy ตัวนี้มาเป็นไฟล์ใหม่นะครับ copy env example มาเป็น .env เฉยๆนะครับ แล้วถึงจะใช้งานได้นะครับผม เพราะนั้นมาดูกระบวนการในการ copy จาก env example ให้เป็น env ธรรมดานะครับ เราจะทำผ่าน command line ตรงนี้เลยนะครับอ่าผมจะเคลียร์หน้าจอก่อนนะนะวิธีการก็คือเราจะใช้คำสั่ง copy ด้วยตัว command line ของอตัว git bash ตรงนี้เลยนะของตัว terminal ตัวนี้นะครับ ก็ command มันก็ใช้คำว่า cp นะฮะย่อมาจาก copy นะ cp env นะครับ env example นะครับ แล้วก็ copy เป็นชื่อ .env นะเช็คดีนะครับ ก็คือเราจะ copy ตัวที่ชื่อว่า .env example นะครับ แล้วก็สร้างเป็นไฟล์ใหม่ชื่อว่า .env นะครับ เราก็ลอง enter นะ enter ปั๊บนะครับ เราจะเห็นว่าจะได้ไฟล์ .env มาตรงนี้แล้วครับ จะมีข้อมูลข้างในเหมือนกันทุกประการนะครับผม ตอนนี้เรามีไฟล์ env แล้วนะครับ ถ้ากลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะ refresh ดู ก็จะเห็นว่าจะมี error เรื่องของตัว encryption key นะครับ นี่จะขึ้น runtime exception ตัวนี้มาครับ ก็หมายความว่าเราต้องไปทำการ generate key มาก่อนนะครับ อย่างที่เล่าว่าตัว Laravel เนี่ย มันจะต้อง generate key ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผม generate key โดยกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกี้มีปุ่มให้ generate key เห็นไหม มันก็จะใช้งานได้เลยนะครับ มันก็ใช้งานได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้มากดจากหน้าเว็บนะฮะ ไม่ได้มากดจากหน้าเว็บเมื่อกี้นะครับ สมมติผมลบ env ไปใหม่นะ ผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าผมไม่ได้ไป gen จากหน้าเว็บเมื่อกี้นะครับ ผมจะ copy มาอีกรอบนะ อ่า ก็คือ copy มานะ เป็น env ปกตินะครับ อ่า เรียกดูอีกรอบหนึ่ง เราจะเห็นว่าจะ error ตัวนี้นะครับ พูดง่ายคือจะไม่มี key ตัวนี้ครับ ปกติเรามากดปุ่มนี้ก็ได้ มันจะ gen ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ gen เองนะครับ สมมุติว่าเราขี้เกียจมากดตรงนี้นะครับ อยากให้มันเสร็จตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็เติม command line อีกคำหนึ่งครับ เป็น command line ที่ชื่อว่า php artisan นะฮะ artisan นะฮะ แล้วก็ com colon นะฮะ ไม่ใช่ colon ดิ php artisan key ครับผม colon นะฮะ generate นะฮะ G E N E R A T E นะฮะแล้ว enter ครับ มันก็ทำการ generate ตัว key เข้าไปที่ไฟล์ .env ธรรมดาให้เราแล้วนะครับ เนี่ยไฟล์ env ตัวนี้ถ้าผมดู source code นะ เราจะเห็นว่าจะมี key ขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยนะ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละท่านก็จะได้ key ของตัวเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัว Laravel ก็จะรันได้ปกติแล้วนะครับ ผมกดเข้าที่ Public อีกรอบหนึ่งนะ กดคลิกปึ๊กเข้าไปนะฮะ work ละเนี่ยเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเรียกโหลด Laravel ได้แล้วนะครับ ก็ไปทำเรื่องของ virtual อ่าอะไรนะ virtual site เลยต่อไปนะฮะอ่า virtual host virtual host อะไรต่อไป หรือจะเรียกผ่านผ่านอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในการอบรมนะฮะ ก็เอาตามความสะดวกนะครับ อ่าโอเควันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็มาแนะนำคร่าวๆแค่นี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ